สวัสดีครับพี่น้องครับมากินข้าวน้ำเที่ยงน้ำอดครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ครับปิ้งปลาเข็ง
นี่จ้า มากินข้าวกัน
นะครับปิ้งปลาคุณหมอ กับส้มตำ สะตอ ข้าวเที่ยงครับง่ายๆปิ้งปลาเข็งไง นี่
นี่
นี่ ไงอีหลี ไงอีหลีครับ ลาเอิ้นเพิ่นกินเต่าน้ำเนี่ยสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับไป
อืมสวัสดีครับ
นี่สวัสดีน้ำยาตานี่แม่
สวัสดีครับ
ฝ้ายเหรียญครับนี่ฝ้ายเหรียญ <laughs> ต้มมัดกับหมากไม้หมากไหล ปิ้งปลาเข็งครับ อันนี้ก็สุดยอดแล้วเวลาจะห้อง หม่ำหยัง
มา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 
หม่ำหยัง
อืม
อืม
ปลาเค็งซื้อมาสี่ตัวเก้าสิบบาท
สี่ตัวเก้าสิบบาทมันจะเป็นเป็นโลแล้วเนาะ
ตัวละร้อยยี่สิบ
อืม ตัวใหญ่เขาอีหลีครับ ปลาคุณหมอ โอ้ เป็นตาแซ่บ
อืม
ปลาหมอย่าง มันงามยาก ปลาเข็งใหญ่
เอาเกล็ดออกกินง่ายกว่าเอาบ่เอาเกล็ดออก
อืม หม่ำหยัง
ตกกันนะ ตกกันนะ
อุ้ย อุ้ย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  สิยืน จอมมั่ว ที่หยังอะล่ะ ที่ปลาเข็งน้ำมูติ
อ๋อมันใหม่ลูกเอาไม่อ่ะ อ่ะลาเอานี่อ่ะ อันนี้เอาให้อ่ะ อ่าหยุด
มันมีกลางเนี่ยลูกมันมีกลาง มีกลางครับ ใต้ดุ่มๆมาอย่าง
ตกเด้อตกเด้อ อืมมันติดตกเด้อ อืม
หยังอะล่ะ
ยา
แซ่บพออด
แซ่บ
<laughs>
เพื่อดีดี
แซ่บดีอยู่มันปลาเข็งมันมันเนาะ
เกือบเข้ม
อืม
นัวเกือบเข้ม
ปลาเข็งมันมันครับ มันอีหลี
อืม
หยังอะลูก
no no นี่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 
เจ้าสิมาเอาหยังนำหมู่นี่
อืม โอ้ยเป็นแม่นเนาะ
ไปอ่อนอัวก็อ่อนอัวอยู่ซุมื้อ <laughs> ไปอ่อนอัวครับ
บ่เอาไปตักยัง
หือ
ว่านบ่
บ่หวานเหรอ เย็นโจโลอยู่ก็หอน
อย่างปลาบ่ฮ้อน
มาเอาลูกมาเอา อันเดียวละเล่นอันเดียวนั่นแหละ
กินที่ละแจ๋กินที่ละปลาเข็ง
อืมอืม เฮ้ย อืมอืมอืม อืมเกลือเข้มมะ ก็ใส่เมื่อจะวางสุดใจก่อนตักออก อืม เข้มปะ
แซ่บบ่
ใช่ มันไหม
กินข้าวก่อนครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ
อืมอืมอืม
กินข้าวเที่ยงกันเด้ออยู่ดีสำบายทุกคนครับพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมให้ก็ได้สวัสดีครับ
ตักหลายบ่แล้วนะ โอ้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ลาบัดดีเร็ว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ หันมาทางนี้บ๊ายบายน้ำ
บ๊ายบายเด้อ
เพิ่นก็นั่งจิตใจเกลือ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเด้อ
อืมมีกลางบ่
โตบ๊ายบาย แซ่บบ่
เออเอาละบาน
กินข้าวน้ำลูกน้ำเต้ากันบัดพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ
เออที่แรกเขากินไม่หมดวันนี้